นวัตกรรมทางการศึกษายุค AI ดำเนินงานโดยบริษัทบางกอกซอฟต์แวร์จำกัด ปัจจุบัน AI เทคโนโลยีเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น บริษัทบางกอกซอฟต์แวร์จำกัด ได้นำเทคโนโลยี AI เข้ามาช่วยในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ห้องจำลองการสอบ A-Level TGAT TPAT เตรียมทหารสี่เหล่าด้วย AI เทคโนโลยี จะดีแค่ไหน หากนักเรียนได้ทดลองสอบเสมือนจริงก่อนลงสนามสอบ ทางบริษัทบางกอกซอฟต์แวร์จำกัด ได้พัฒนาระบบ AI เพื่อพัฒนาจุดอ่อน เพิ่มจุดแข็งด้วยระบบ AI ให้นักเรียนสามารถสอบติดตามเป้าหมายที่กำหนดได้ นักเรียนสามารถวางเป้าหมายการศึกษาต่อเข้ามหาวิทยาลัย หรือเตรียมทหารสี่เหล่า จากนั้นระบบ AI จะจำลองการสอบ A-Level เตรียมทหาร โดยการสอบครั้งแรก AI จะนำข้อสอบจริงปีล่าสุดมาให้ทำ AI จะแสดงให้เห็นจุดอ่อน และทำการตรวจข้อสอบ พร้อมทำนายผลการสอบติด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ และรายงานจุดอ่อนจุดแข็งตามตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาจุดอ่อนจุดแข็งด้วย AI การพัฒนาสามารถทำได้ 2 วิธี พัฒนาจากการเรียนรู้จากโจทย์ มีวิดีโอเฉลยข้อสอบหลังสอบเสร็จทุกข้อ พัฒนาจากระบบ Digital School ช่วยทบทวนเนื้อหา และมีแบบทดสอบพร้อมวิดีโอเฉลยข้อสอบ หลังจากพัฒนาตามตัวชี้วัดแล้ว การสอบครั้งถัดไป AI จะสร้างข้อสอบคู่ขนาน โดยการจำลองข้อสอบจากข้อสอบจริง ที่มีเนื้อหาตัวชี้วัดเดียวกัน และมีความยากเท่ากันกับข้อสอบจริงมาให้นักเรียนทำ และทำการตรวจสอบพร้อมทำนายผลการสอบติดอีกครั้ง หากยังพบจุดอ่อน นักเรียนสามารถเข้าทำการพัฒนาตนเอง และเข้าสอบได้ใหม่อย่างไม่จำกัด หากนักเรียนเข้าใช้งานระบบเพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเอง นักเรียนจะสามารถสอบติดตามเป้าหมายที่วางไว้ได้อย่างแน่นอน โครงการปั้นหมอ พัฒนาศักยภาพเตรียมความพร้อมเข้าสู่การสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์ ความสำเร็จในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนของโครงการติดหมอ 16 คน และคณะอื่นๆ รวมทั้งสิ้น 178 คน ความสำเร็จในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนของโครงการติดหมอ 31 คน และคณะอื่นๆ รวมทั้งสิ้น 222 คน โครงการปั้นหมอ เป็นโครงการสำหรับนักเรียนชั้นม.5 เทอม 2 ถึงม.6 ที่มีความตั้งใจอยากเข้าเรียนคณะแพทยศาสตร์ ซึ่งกิจกรรมในโครงการมี 6 กิจกรรม ประกอบไปด้วย กิจกรรมที่ 1 เรียนออนไลน์ตามหลักสูตรแกนกลางด้วยระบบ Virtual School กิจกรรมที่ 2 คอร์สติวเข้มออนไลน์คุณภาพจาก EduGen และ 168 ติวเตอร์ออนไลน์ โดยอาจารย์และติวเตอร์ชั้นนำ ตอบโจทย์การศึกษาในยุคปัจจุบัน มีทั้งคอร์สเนื้อหา คอร์สสรุป และตะลุยโจทย์ กิจกรรมที่ 3 เรียนสดออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom ทุกวันอังคารและพฤหัส ตามตารางที่กำหนด นักเรียนและผู้สอนสามารถตอบโต้กันได้แบบเรียลไทม์ กิจกรรมที่ 4 มีระบบ AI อัจฉริยะเข้ามาช่วยในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โดย AI จะนำข้อสอบจริงมาให้ผู้เรียนทำ เมื่อทำเสร็จแล้ว AI จะวิเคราะห์ว่านักเรียนมีจุดอ่อนในตัวชี้วัดใด เรื่องใดที่ยังไม่เข้าใจ เพื่อให้นักเรียนแก้ไขเฉพาะจุดอ่อน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด กิจกรรมที่ 5 ถามตอบพูดคุยกับพี่ๆติวเตอร์ผ่าน LINE Official นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจ โดยวิทยากรหรือรุ่นพี่จากมหาวิทยาลัยชั้นนำมาให้แรงบันดาลใจ ให้คำปรึกษา แนะแนว แชร์ประสบการณ์และเทคนิคต่างๆ วิธีเตรียมความพร้อม ถามตอบข้อสงสัยต่างๆ มีพี่ mentor คอยให้คำปรึกษาดูแลนักเรียนตลอดทั้งโครงการ เพื่อช่วยให้นักเรียนไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ โครงการปั้นนายร้อย สานฝันสู่การเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นทดลอง เป็นโครงการสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ที่มีความตั้งใจ อยากเป็นนักเรียนเตรียมทหารทั้ง 4 เหล่า ความสำเร็จของโครงการปั้นนายร้อย ปี 2565 รุ่นทดลอง มีนักเรียนสอบติดภาควิชาการ 5 คน ซึ่งกิจกรรมในโครงการมี 6 กิจกรรม ประกอบไปด้วย กิจกรรมที่ 1 เรียนออนไลน์ตามหลักสูตรแกนกลางด้วยระบบ Virtual School กิจกรรมที่ 2 คอร์สติวเข้มออนไลน์คุณภาพจาก EduGen และ 168 Tutor Online กิจกรรมที่ 3 เรียนสดออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom ทุกวันอังคารและพฤหัสตามตารางที่กำหนด นักเรียนและผู้สอนสามารถตอบโต้กันได้แบบเรียลไทม์ กิจกรรมที่ 4 ระบบ AI อัจฉริยะเข้ามาช่วยในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน กิจกรรมที่ 5 ถามตอบข้อสงสัยต่างๆ กับรุ่นพี่ เพื่อช่วยนักเรียนไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ กิจกรรมที่ 6 ระบบบันทึกและประเมินผลพละทั้งหมด 8 สถานี พร้อมวิดีโอแนะนำเทคนิคการเตรียมตัวสอบพละศึกษา นอกจากนี้มีกิจกรรม Cadet Camp ติวเข้มจากพี่ติวเตอร์ ฝึกฝนร่างกาย ระเบียบวินัย แนะนำเทคนิคการพัฒนาตัวเอง พร้อมแนะแนว แชร์ประสบการณ์ตรงจากรุ่นพี่เตรียมทหาร ถ้าเรียนครบตามขั้นตอนในโครงการ นักเรียนสามารถสอบติดนายร้อยภาควิชาการได้อย่างแน่นอน Dream Team สร้าง Dream Team ทางวิชาการของโรงเรียน ตั้งเป้าหมายการสร้าง Dream Team ทางด้านวิชาการของโรงเรียนในแต่ละปีการศึกษา ว่าจะต้องติดคณะที่เป็นไอดอลอะไรบ้าง เช่น แพทย์ วิศวะ สถาปัตย์ นิเทศ อักษร บัญชี Virtual School Online ตัวช่วยที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนออนไลน์ให้ดียิ่งขึ้น ควบคุมด้วยระบบ AI เทคโนโลยี เป็นระบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยสื่อเทคโนโลยีการศึกษา ครบถ้วนทั้งสื่อดิจิทัลคอนเทนต์ทุกรูปแบบ มีระบบทดสอบความรู้ด้วยตนเอง แบบทดสอบก่อนและหลังเรียน สอบปลายภาคเรียน โดยข้อสอบมาจากธนาคารข้อสอบ ทำให้การสอบแต่ละครั้ง จะได้ข้อสอบไม่เหมือนกัน แต่มีตัวชี้วัดเดียวกัน และยังสามารถดูวิดีโอเฉลย เพื่อเรียนรู้จากโจทย์ได้อีกด้วย AI เทคโนโลยีสามารถวิเคราะห์ผลการเรียนของนักเรียนได้ เมื่อผ่านในแต่ละวิชาแล้ว สามารถออกใบประกาศรับรองความรู้ได้ มีระบบให้การบ้านสำหรับครูผู้สอน และระบบส่งการบ้านสำหรับนักเรียน นอกจากนี้ยังมีระบบออกข้อสอบ และทดสอบออนไลน์เองของแต่ละโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนสามารถออกข้อสอบเอง หรือเลือกจากคลังข้อสอบได้ตามต้องการ กำหนดวัน เวลา และเวลาที่ใช้ รายละเอียดต่างๆ ในการทำข้อสอบได้ สามารถดูรายละเอียดการสอบได้แบบเรียลไทม์ สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ทั้งในระบบ iOS และ Android และมีแอปพลิเคชันสำหรับครูผู้สอน เพื่อติดตามความคืบหน้าและผลการเรียนของนักเรียนทุกคน เพื่อให้ครูสามารถให้คำแนะนำดูแลนักเรียนได้สะดวกมากขึ้น และมีแอปพลิเคชันสำหรับผู้ปกครอง เพื่อทราบความคืบหน้า และผลการเรียนของนักเรียนแบบเรียลไทม์ บริษัทบางกอกซอฟต์แวร์จำกัด ได้พัฒนานวัตกรรมการศึกษา โดยมีห้องปฏิบัติการต่างๆ ดังนี้ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องที่มีคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์ครบครันทันสมัย ให้นักเรียนใช้ฝึกทักษะทางด้านโปรแกรมต่างๆ พร้อมซอฟต์แวร์ระบบ Digital School ตามรายวิชา และหลักสูตร e-learning วิชาคอมพิวเตอร์ และ Upskill ระบบการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นด้วยระบบออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็น Upskill วิชาคอมพิวเตอร์ มีหมวดโปรแกรม ดังนี้ หมวดโปรแกรม Operating System หมวดโปรแกรม Office Application หมวดโปรแกรม Graphic Design หมวดโปรแกรม Programming Language หมวดโปรแกรม Coding หมวดโปรแกรม AI หลักสูตรการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ด้วยระบบ e-learning ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 เรียนเนื้อหาตามหลักสูตรแกนกลาง ผ่านระบบ Virtual School Online เป็นระบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยสื่อเทคโนโลยีการศึกษา ครบถ้วน และสื่อดิจิทัลคอนเทนต์ทุกรูปแบบ ห้องปฏิบัติการวิทย์คณิต จากโครงงานการแข่งขันหุ่นยนต์สำหรับนักเรียน ประจำปี 2022 ซึ่งเปิดให้โรงเรียนลูกค้าทั่วประเทศ ส่งตัวแทนทำโครงงานวิทยาศาสตร์ มาแข่งขัน มีผู้สมัครถึง 71 ทีม ผ่านการคัดเลือกจนเหลือ 15 ทีม ได้ไปเรียนหลักสูตร Advanced Robotic Development Camp ที่สถาบันหุ่นยนต์ AI Robotic Hub at CTSP ประเทศไต้หวัน และร่วมอบรมโครงการหุ่นยนต์ศึกษา โดยบริษัท KMIT ลาดกระบังจำกัด เสริมสร้างความรู้พัฒนาหุ่นยนต์ เพื่อการแข่งขันรอบสุดท้ายในปีพุทธศักราช 2567 จึงเกิดการพัฒนาต่อยอด เป็นห้องปฏิบัติการทางด้าน coding ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ ตามโครงสร้างหลักสูตรในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบดิจิทัลคอนเทนต์ทุกรูปแบบ ให้นักเรียนได้ศึกษาความรู้ด้าน AI Robotics และ Coding ต่อไป ห้องเรียนเตรียมแพทย์ ห้องปฏิบัติการเพื่อฝึกทักษะสู่การเป็นแพทย์ โดยมีหลักสูตรเพื่อให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ 6 หลักสูตร อีกทั้งยังมีระบบ Virtual School Online เรียนเนื้อหาตามหลักสูตรแกนกลาง พร้อมวัดผลการเรียน ทำแบบทดสอบเสมือนจริง พร้อมประเมินโอกาสสอบติดกับระบบ AI อัจฉริยะ ห้องเรียนนิเทศ ห้องปฏิบัติการเพื่อฝึกทักษะสู่การเรียนนิเทศ อักษร บัญชี โดยมีระบบ Virtual School Online เรียนเนื้อหาตามหลักสูตรแกนกลาง พร้อมวัดผลการเรียน ทำแบบทดสอบเสมือนจริง พร้อมประเมินโอกาสสอบติดกับระบบ AI อัจฉริยะ ห้องวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา ห้องปฏิบัติการเพื่อฝึกทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยมีระบบ ICT Science Lab on Demand ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระบบ ICT Science Lab on Demand ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบดิจิทัลคอนเทนต์ทุกรูปแบบ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ e-sport ห้องปฏิบัติการที่ตกแต่งอย่างทันสมัย เพื่อส่งเสริมทักษะด้าน e-sport ให้กับนักเรียน ห้องเครื่องมือครู ห้องที่มีคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์ครบครันทันสมัย ห้องปฏิบัติการที่มีระบบ Digital School ตามรายวิชา เพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนการเรียน โดยมีสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบ digital content ทุกรูปแบบ ห้องปฏิบัติการ STEM ศึกษา ออกแบบได้สวยงาม ห้องปฏิบัติการที่มีระบบ STEM Education เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่อง STEM มากยิ่งขึ้น มีทัศนคติที่ดี และตระหนักถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ห้องเรียน Gifted and EP ห้องปฏิบัติการที่ออกแบบได้สวยงาม ที่มีระบบ Virtual School for Gifted โดยในระบบประกอบไปด้วยหลักสูตรลดระยะเวลาเรียน หลักสูตรเพิ่มพูนประสบการณ์ หลักสูตรขยายประสบการณ์ เพื่อลดเวลาเรียนเพิ่มความรู้ให้กับนักเรียนที่อยู่ในโครงการ
Because they do not contain a flower. Okay, there's no flower there. They just grow in the ground without a flower. Okay, later on we will talk about that as well.
ห้อง Metaverse ห้องเรียนเสมือนจริง ที่จะให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยสื่อการเรียนรูปแบบเสมือนจริง โดยจำลองสถานที่สำคัญต่างๆ ไม่ต้องเดินทางไปยังสถานที่จริง ก็สามารถทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีประสบการณ์ในเวลาอันรวดเร็ว ห้องปฏิบัติการ MasterChef Classroom ห้องปฏิบัติการสำหรับฝึกการทำอาหาร อุปกรณ์ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อย่างครบครัน พร้อมระบบ Virtual School Chef ซึ่งมีเชฟที่เป็นผู้เข้าแข่งขันรายการ MasterChef Thailand เป็นผู้สอนทำเมนูต่างๆ ให้นักเรียนสามารถปฏิบัติตามได้ภายในห้องปฏิบัติการ ห้องสมุดมีชีวิต ห้องสมุดในระบบออนไลน์ทำการจัดเก็บหนังสือในรูปแบบดิจิทัล ให้นักเรียนสามารถเข้ามาใช้บริการ ค้นหาและอ่านได้ โดยไม่ต้องรอหนังสือยืมคืนเหมือนในรูปแบบปกติ ศูนย์พัฒนาศักยภาพทางด้านวิชาการ ห้องเรียนในรูปแบบโรงหนัง เพื่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ผ่านระบบ Digital School บริษัทบางกอกซอฟต์แวร์จำกัด ก้าวทันและก้าวไกลในเทคโนโลยี สินค้าดีมีคุณภาพ แก้ปัญหาภายใน 48 ชั่วโมง